สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมอหล่อสัตว์ by PETHIPSTER นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ารายการของเราเนี่ยจะดำเนินมาถึง อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะคะ นั่นแปลว่ารายการของเราเนี่ยอยู่กันมา หนึ่ง ปีเต็มๆแล้ว ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เทปนี้เนี่ยนะคะก็ยังสนับสนุนโดยอาหารสุนัขนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แบรนด์ Beauty Pro เช่นเดิมเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Like a Local Cafe ค่ะ พื้นที่กว้างใหญ่เหมาะสำหรับน้องหมามากๆเลยนะคะ ทางเข้าก็จะแบบว่าเป็นทางตรงยาวไปยังด้านในนะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งเลย เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูไปสั่งเครื่องดื่มแล้วก็รอน้องหมอเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวกับกล้องหน่อยนะคะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ชื่อภูทเนศ อัตถีโสตนะครับ ชื่อเล่นชื่อกัปตันครับผม
아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐. 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해.
แต่หน้าตาเราแบบว่าคุ้นมากๆเลยว่าไหมหน้าหน้าเหมือนน้องวันหอมที่เคยมาถ่ายรายการหมอสวยสัตว์เมื่อหลาย อี พี ที่แล้ว
อ๋อวันหอมเป็นพี่สาวครับผม
อ๋อหุยหน้าเหมือนกันมากๆเลยอ่ะ อายุห่างกันเท่าไหร่ละ
สี่ปีครับ
สี่ปีงั้นแปลว่าตอนนี้วันหอมเรียนจบแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมเราถึงอยากเป็นมาเรียนสัตวแพทย์อะคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองชอบอยู่กับสัตว์อะครับ อยู่
เออ
แบบมีสัตว์อยู่รอบๆแล้วมีความสุขอะครับ ก็เลยตัดสินใจเรียนคณะสัตวแพทย์
อ๋อ แล้วอย่างนี้เป็นสัตวแพทย์ทั้งพี่ทั้งน้องเลยที่บ้านเป็นสัตวแพทย์ด้วยไหมคะ
อ๋อไม่ครับ มีแค่พี่น้องที่เป็นสัตวแพทย์ครับ
อ๋อ อย่างนี้จะไปแย่งงานกันหรือเปล่าตอนหลังเรียนจบแล้ว
ก็คงจะต้องช่วยๆกันนะครับ
อ๋อ ช่วยๆกัน รักสัตว์แบบนี้แปลว่าที่บ้านต้องเลี้ยงสัตว์ด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีเลี้ยงอยู่ครับ
มีเลี้ยงอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ผมเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งครับ ชื่อฟูโม่ครับ เพิ่งมาเลี้ยงได้ไม่ถึงปีอะครับ เพราะว่ามีคนมาทิ้งไว้หน้าบ้านก็เลยเก็บมาเลี้ยงอะครับ
อ๋อ มีคนมาทิ้งไว้นะ แปลว่าแมวเป็นแมวจรแล้วตั้งแต่มาเรียนเนี่ยคือเราเรียนอะไรไปแล้วบ้างอะคะ
ใช่ครับ ก็จะมีพวกวิชา Gross Anatomy อะครับ พวกผ่าซากอาจารย์ใหญ่อะครับ
เป็นอาจารย์ใหญ่เป็นสัตว์ชนิดไหน
อาจารย์ใหญ่ก็เป็นสุนัขที่เอ่อมีคนบริจาคมาให้กับคณะครับ
อ๋อ ก็คือเป็นน้องหมาที่เขาเสียแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเรากลัวไหมตอนเราผ่าตอนแรก
ไม่กลัวแต่ว่าตื่นเต้นเหมือนกันครับ ครั้งแรกก็
เออ
เกร็งๆแต่ว่าพอครั้งต่อไปก็เริ่มชินนะครับ
อืม เหมือนตอนมัธยมเนี่ยเราเคยเรียนแบบผ่ากบผ่าอะไรมาอย่างนี้ ตอนนั้นก็แอบกลัวแล้วทีนี้มันเป็นน้องหมาจริงๆเลย เป็นสัตว์ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เราแบบว่ารักอ่ะ เราไม่รู้สึกแบบว่าสงสาร <laughs> ตอนแบบผ่ากรีดออกมาอย่างเงี้ย
ก็ตอนเรียนก็คิดว่าเราก็ต้องเรียนหาความรู้อะครับฉะนั้นก็ ไม่ค่อยจะแบบรู้สึกเสียใจอะไรเท่าไหร่ก็แบบเราต้องตั้งใจ
เคยกลัวสัตว์อะไรบ้างไหมคะ
ก็ที่กลัวก็มีอยู่ครับก็ผมกลัวจิ้งจกอะครับ
ว้ายกลัวจิ้งจก เหมือนกันเลย อ่ะเหมือนทีมงานเลยทีมงานก็กลัวจิ้งจกทำไมถึงกลัวจิ้งจก มันตัวเล็กนิดเดียว
แบบตัวมันแบบหยิ่ยๆอะครับแบบเรียบๆ
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรา ดันถูกหวยเรามีเงินแบบเยอะมากใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดเราอยากเอาเงินไปทำอะไรคะ
ถ้าใช้ได้ไม่หมดก็คงเอาเงินไปพัฒนาระบบขนส่งมวลชนนะครับ
โอ้โห เลิศ เรียนจบนี้อยากลงสมัครสสไหมเดี๋ยวพี่จะเลือก <laughs> ถ้าสมมติว่าเราสร้างสัตว์ชนิดใหม่ได้ชนิดหนึ่งอยากสร้างเป็นตัวอะไร
ถ้าสร้างใหม่ก็คงอยากสร้างเพกาซัสอะครับ
ทำไมถึงอยากสร้างตัวนั้นล่ะคะ
เพราะว่าก็มันเท่ดีแล้วก็ใช้เดินทาง แบบ
บินไปเลยใช่ไหม
ไม่ต้องกังวลว่ารถจะติดไหม
อ๋อ นี่คือยังไงก็ยังลิงก์กับการขนส่งอยู่ดีเนาะ <laughs> มาถึงคำถามที่แบบว่าอยากรู้มาก มีแฟนหรือยังคะ
ยังครับ
จริงหรือเปล่า
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราอะ
ตอนนี้ก็ยี่สิบครับ
<laughs> ยี่สิบอ๋อ โอ๊ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาให้น้องกัปตันน่ะเล่นเกม แข่งกับพี่ก็คือเกมใบ้คำ เริ่ม
เพนกวิน
ถูกครับถูกครับ
เอ้ย เอ่อแมงมุม
ถูกครับถูกครับ
อะอะไรวะ จิ้งจกเหรอ
ถูกครับถูกครับ แบบ
อะไรอะกระหัง ฮะ นกกระจอกเทศ
ถูกครับถูกครับ
เอ้ยถูกเฉย หมีแพนด้า
ถูกครับถูกครับ
ฮะ ปลาเป็นปลาเป็นปลาโลมา
ถูกครับถูกครับ
กระต่าย
ถูกครับ
ควายเหรอ เอ๊ะอะไรอะ ควาย ควายอะไร ควายใบไม้ ควาย ควายถูกใช่ไหมควายควายอะไรวะข้ามข้ามข้าม
ข้ามครับ
เอ้ย
อะไรวะ
มันทำอย่างนั้นเหรอ
อะไรอ่ะนกเหรอ ไก่ นก นกกระยาง นกกระหัง นกกระเรียง
แพ้แน่นอน ข้ามข้าม
นกอะไรมันอะ เพนกวิน ก็ ไก่ไก่ ไก่กระลูกกระเจี๊ยบลูกกระเจาะกระเจี๊ยบอะไรวะ ลูกเจี๊ยบ ปลา งู งูอนาคอนดา อีแมงสาบ ปอปอ ควาย ควายนกเอี้ยง เฮ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่คะ
คือเราไม่ได้เตรียมตัวมาแพ้เลย เมื่อกี้น้องชนะไปเจ็ดต่อสี่น่าอับอายมากๆเลยอะแล้วเราแบบเป็นทีมงาน PetHipster ที่ต้องรู้เกี่ยวกับสัตว์อะ
เออปิดรายการหนีเลยดีกว่า
โอ้ยไม่ไหวอะเดี๋ยวเราปิดรายการหนีเลยดีกว่า ถ้างั้นขอขอบคุณน้องกัปตันที่มาให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยนะคะแต่ก่อนไปเนี่ยเรามีของรางวัลมาให้ด้วย
ครับ ครับ ครับผม
ไม่ใช่ของรางวัลของที่ระลึกอ่ะมาเลยค่ะ เออ นี่ค่ะเป็นหมอนจาก
ขอบคุณครับ
PetHipster นะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณอีกทีนะคะ เดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามก่อน
ครับ ไอ จี นะครับ C A P T A I N underscore U N D ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณร้าน Like a Local ด้วยที่ตั้งอยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะคะ ใครว่างๆเนี่ยก็มาได้ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
กินทั้งเปลือกไป
อ่ะหนึ่งสองห้า
ถึงเลยอ่ะน้ำลายไหล